ไปญาติกันกินเนาะ กำลังจะกลับบ้านพี่น้อง ไปทะเลสาบมา ขับรถผ่านเหลียวเห็นเห็ดนะ เห็นปะ เห็ดมันปู เห็ดมันปู ดอกใหญ่เด้ เห็นปะ คิดว่าสิบ่ได้กะ มีอยู่จ้า หม่องจังหนึ่งกับฝรั่งมันก็เอาก่อนนะ เห็นปะ แดดส่องบ่ค่อยเห็น อ้าว อ้าว ดึงหญ้าขึ้นมา อ้าว ลืมเอากล้องใส่ นะ เห็นไหม ดึงหญ้าขึ้นมาเห็นนะพี่น้อง โอ้ย นะ บ่ได้ใส่ถุงมือ มุ่นหมด มันติดฮากไม้ไป โอ้ย เนาะ อ่ะ โอ้ย ติดฮากไม้ ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วเด้พี่น้องนี่ ไปทะเลสาบมา ไปทะเลสาบมา กำลังสิกลับบ้าน ก็เลยเห็นเห็ดว่าสิบ่ถ่ายดอก ได้มาคุ้มหนึ่งน้อยๆ เหลือฝรั่งเพิ่น ฝรั่งแถวนี้เพิ่นก็สิปั่นจักรยานนะพี่น้อง ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ เพิ่นได้ คิ้วๆ ข้อยปั่นจักรยานบ่เป็น ข้อยบ่ได้ไปนำหมู่ดอก อ่ะ แดดส่องตาบ่เห็นพร้อม เห็นปะ ได้ผัดกะเพราหนึ่งพุ้นเด้พี่น้องค่ะ ฟังเสียงนกพี่น้อง นกเจียดแจ้ว อีกทางอื่นน่ะ พี่น้องเขาเจ้าได้เก็บเห็ด เห็ดผึ้งหวาน ดอกแรกของปีจั่งซี้นะ แต่ป้าบ่ทันได้เห็นเลยอะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย อยากเห็นนะ อยากเห็น อยากตื่นเต้นนะคะ <laughs> เฮ้ย อยากเห็นจัง อยากตื่นเต้นจังสินะ ตกลงได้เห็ดหลายเติบเด้อพี่น้อง คันหลาย ยุงหลายเลยบ่ได้ถ่าย ให้เป็นเรื่องเป็นราวจ้ะ โอ้ย ข้อยละงึดยุงหลายปีนี่ ข้อยแฮงคันอยู่ละ เป็นโรคคันเนี่ย แล้วข้อยสิไปเก็บสตรอเบอรี่มาถึงบ้านแล้วจ้ะ ข้อยบ่ไหวแล้ว เก็บสตรอเบอรี่จักกำมือหนึ่งก็ฟ้าวเข้าไปบ้าน อาบน้ำอาบท่าสาหัว โอ้ย ล้างโตจ้ะ โอ้ย ไปทะเลมา ไปป่าเห็ดมา ไปเห็นเขาตัดเห็ดเนาะ โอ้ ตัดไม่นั่นเลย
อุตส่าห์มาแต่วันแล้วจะส่วนนี้น้อยไป
ไอ้ตัดน่ะไม่ว่าหรอกนะ ไอ้ที่เขาไอ้แบบถลกหญ้าน่ะไม่ชอบเลย มันถลกหญ้าแบบ คือถลกหลกขึ้นมามันก็คือแห้งไปเลย นึกออกไหม
อันนี้ต้นมันแห้ง แล้วลูกมันเยอะๆ เนาะ
ไหน
คุณจะดูว่ามันหวานไหม
มันก็หวานเป็นบางลูกอะเธอ
เนี่ย
ฮะ
ต้นมันแห้งเห็นไหม
ใช่ ก็มันแก่แล้วไง ฉันบอกว่าต้นมันเก่าแก่แล้ว มันหลายปีแล้ว มันก็เสื่อมโทรมเหมือนคนน่ะ
ก็อยากรู้ว่าลูกมันหวานไหมไง
มันก็มีหวานมีไม่หวาน หวานหรือเปรี้ยว
ยังไม่รู้เลย
เฮ้ย กัดกินจนกลืนแล้วยังไม่รู้อีก
ธรรมดา
<laughs> นี่จะแนะนำไม่อยากหวานไหม ฉันมีน้ำตาลอยู่ 1 กิโล จัดเลย กินแบบคนเดนดิ ก็ใส่น้ำตาลเข้าไปเยอะๆ หูย ดอกไอ้นั่นฉันบานแล้วเห็นไหมนะ ดอกก็เดียวเหรอ
แล้วเราเอาไปน้ำตาลหมดไปทั้งครึ่งถ้วย
<laughs> ตกลงกินสตรอเบอรี่หรือว่ากินน้ำตาล
เนี่ย ลูกใหญ่อะนะ มันยังเหมือนไม่สุกเนาะ
มันยังไม่โตะแก
โอ้ ดูลูกนั้นที่ฉ่ำเลยอะ
มันยังเป็นสาวๆ แค่เป็นสาวๆ โอ้ย ไป ตอนฉันลงไปใหม่ๆนะ ฉันเห็นคนแก้ผ้าลิน
เหรอ
เต็มเลย ผู้หญิงผู้ชายด้วยนะ ฉันก็โอ๊ย ไม่ใช่แล้ว เออ ตรง มันก็ไม่อายคนนะ เขาก็ไม่แคร์นะลิน สาวๆ หนุ่มๆ ด้วยนะ วีดว้ายกับตู้หูกันใหญ่เลยนะ ฉันก็บอกโอ๊ย ไม่ได้แล้ว ฉันอาย แต่คนก็ไม่ใช่มีแต่ฉันนะ คนก็เยอะ <laughs> เอ้ย ฉันก็เลยว่าไปดูเห็ดดีกว่า เนาะ ได้เห็ดมาเยอะเลยอะ ได้ นึกว่าจะไม่ได้อะ
โอ้ อุตส่าห์มารีบมามันทัน
โอ้โห อุตส่าห์มากี่โมงคะ
6 โมงครึ่ง
โอ้โห 6 โมงครึ่ง <laughs> เอ๊ะ ฉันได้พูดกับเธอยังวันเนี้ย
พูดแล้ว
ก็นั่นแหละ หลังจากพูดกับเธอฉันก็ไป
ชวนอยู่
เออ เธอก็บอกว่าขี้เกียจไป เออ มันก็ไปดิ ฉันเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วปุ๊บปั๊บเลยนะ เพราะว่าไปก็คือไป ไม่ต้องมานั่งคอยกัน เป็นคนที่เซ็งมากมาก ตัดสินใจอะไรเร็วๆ ฮะ ก็เห็ดเหลืองนั่นแหละ ไปหาดูเห็ดผึ้งหวานมันไม่มีหรอก ทางเราเนี่ยมันต้องเดือนนู้น เดือนออกัส เดือน 8 นู่นใช่ไหม ถึงคนอื่นออกก็ออกไปเถอะถามว่ากินไหมลินถามว่ากินไหม กำลังจะหาคนกินให้อยู่ถึงจะได้เก็บเห็ดใช่ไหม ถ้ามีคนกินเราก็จะเก็บถ้าไม่มีคนกินเราก็จะไม่เก็บ เราไม่เก็บ
ป้าเห็นลูกอันนี้พี่หนึ่งลูก
คืออะไร
ลูกอะไรเนี่ย
ลูกเชอรี่เหรอโอ้เธอรู้ไหมอ่ะ มันดอกมันดกมากทั้งเชอรี่ทั้งสองต้นเลยนะทั้ง แอปเปิลก็ดกมากเลยนะ ใครทำอะไรรู้ไหม ก็ไอ้อ้วนน่ะมันเอายาฆ่าหญ้ามาฉีดไอ้แถวเนี้ยมันไม่ได้เจตนาหรอกว่าจะต้องฉีดให้นี่ มันก็โอ้โหเนาะ
ผลกระทบแล้ว
ใช่ มันบอกมันไม่ได้ทำวะนะแล้วทำไมหญ้าน่ะตายละนาวอ่ะ หญ้าอยู่ใกล้ๆอ่ะ มันไม่ควรจะทำอะไรเลยใช่ไหมล่ะ แต่ความหวังดีน่ะประสงค์ร้าย โอ้ยเละเลยไม่เหลือสักลูก ปีที่แล้วก็ดกมากเลยนะ
คัน
ปีที่แล้วก็ดกมากแต่ว่า ก็ไม่ได้กินอีกนะลินเพราะอะไรไหม ไอ้พายุลูกเห็บมา ลูกเล็กๆอย่างนี้แหละ โอ้โหมันกวาดลงหมดเลยอ่ะลูกเท่านิ้วก้อยเนี่ย พายุลูกเห็บลงอ่ะปีที่แล้วน่ะ มันน่าโมโหไหมล่ะ โอ้ยเหนื่อยหน่ายใจ เนี่ยเห็นไหมล่ะเธอเห็นไหมล่ะหญ้าตายนี่คือฝีมือเขานะ เขาหวังดีมาก หวังดีมากแล้วก็ มาทำโน่นทำนี่ หญ้าตายแต่ไอ้นั่นน่ะร่วงหมด เชอรี่น่ะ แอปเปิลเนี่ยเหลือ 2-3 ลูกจะได้กินไหมเนี่ยเอาไว้ให้นกกินนะ
แอปเปิ้ลเหรอ
โอ้แอปเปิลก็2 ลูก แอปเปิลต้นนี้อร่อยมากๆด้วย เขาซื้อต้นพันธุ์มันตั้ง500-600อะลินเขาซื้อให้น่ะ มัน มีรสเปรี้ยวอมหวาน นี่คือเนี่ย มาเบ้นบื้นอะไรแถวนี้ นี่คือถั่วลันเตาป่ากำลังจะออกดอก ดอกสวยด้วยนะแล้วก็กินอร่อยด้วย นี่บลูเบอร์รี่ป่าฉันเอาบลูเบอร์รี่ป่ามาด้วย ฉันจะลองปลูกดู แต่ว่าอันนี้ของบลูเบอร์รี่ใหญ่เนี่ยออกลูกแล้วปีที่แล้วได้กินเยอะ
ดอกนี้สวยนะ
เออหอมด้วยนะลิน หอมหอม เนี่ยบลูเบอร์รี่ปีที่แล้วได้กินตั้งหลายลูกเนี่ยลูกอ้วนๆเลยนะลูกใหญ่ๆเลยนะ
เออหอมดีอ่ะ
หอมหอมไอ้พันธุ์เนี้ยขนมว่าดอกไม้พวกนี้หอม แล้วก็ ขยายพันธุ์ด้วย อะไรไม่รู้แต่มันก็มาทุกปี เนี่ยนี่บลูเบอร์รี่
นี่เห็ดอะไรขึ้นนะพี่น้อง
เห็ดหูหนู เออ เวลาฝนเปียกมามันก็บานกลับมามันก็
ทำไมไม่เก็บไปกิน
ไม่กิน เพราะว่า เยอะ <laughs> เยอะ บลูเบอร์รี่นี่ก็นกนะ นกมาลักกินต่อหน้าต่อตาเราเลย